รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับทุกวันจันทร์เวลา 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้ครับกับผมออสกิรติเทพทันครับนี่ด้านหลังนี่เป็นเรื่องราวของสัปดาห์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มควายครับแต่ตรงที่นู้นคือฟาร์มรัก ตรงนี้คือฟาร์มสุข นี่เป็นฟาร์มควายล้วนๆวันนี้ไม่ผิดฮะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของควายล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์ก่อนจำได้ไหมฮะผมพาไปสวนปาล์มฟาร์มนกแล้วก็พาไปศาสนสถานกลางทะเลเราทำบุญร่วมกันนะฮะชาติหน้าก็เกิดมาเจอกันอีก <laughs> แต่สัปดาห์นี้ครับนี่ ควายล้วนๆเราไปทำความรู้จักกับควายเหล่านี้กันดีกว่าครับ อันนั้นบัว อุ๊ยอันนี้หมา อ้าวแล้วควายร้องไงแบะแพะ ติ้งนองอ๋อเสียง SMS
เจอว่าช่วยบอกหน่อย ฉันคอยแต่มันด้วยความคิดถึง เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอว่าช่วยส่งข่าว เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอว่าช่วยส่งข่าว
เอาละเราอยู่ในมูล่าฟาร์มครับคุณผู้ชมครับพื้นที่กว่า 400 ไร่เลยนะฮะตรงบริเวณนี้เป็นฟาร์มควายล้วนๆเลยนะฮะซึ่งเป็นความตั้งใจของคุณรันจวนเฮงตระกูลศิลป์นะครับที่ตั้งใจจะ สร้างฟาร์มควายแห่งนี้ครับและตอนนี้ฮะผมอยู่กับนี่ครับนี่พี่ล้นครับเป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับพี่ล้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ล้นมากเลยพี่
ค่ะร้อนมากค่ะ
<laughs> ควายระวังควายตอด
ค่ะ
ควายมันกัดไหม
ไม่กัดค่ะไม่กัด
ไม่กัดนะนี่ฮะอันนี้เป็นอาหารของพวกเขาอ้าวเดี๋ยวเสียแจกก่อนเสียแจกก่อน
ค่ะ
อ้าว เอาไปเลยเอาไปเลยกินเลย ของควายไม่ใช่ของเราพี่ล้นเดี๋ยวผมคุยหน่อย ตรงนี้ฮะ400 ไร่เนี่ยเรามีควายทั้งหมดกี่ตัว
ตอนนี้เรามีอยู่ 436 ตัวค่ะ
แล้วมูล่าคืออะไร
มูล่าคือสายพันธุ์ควายค่ะคือสายพันธุ์ของควายนมอะค่ะ
สายพันธุ์ของควายนมเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นนมที่ดีที่สุดเลยป่ะ
ค่ะเป็นนมที่ดีที่สุดเป็นสายพันธุ์ที่ให้นมดีที่สุดอะค่ะ
คุณลันจวนเขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นก็ถึงมาทำฟาร์มควายแบบนี้
อ๋อเมื่อก่อนนี้เราทำธุรกิจเกี่ยวกับหนังควายอะค่ะเราทำเป็นด็อกชิลอะค่ะ
หนังควายใครกำ เดี๋ยวหนังควายใครกำกับอ่ะ
หนังควายนี่ก็คือคนที่ทำธุรกิจหนังนี่แหละค่ะกำกับคนเลี้ยงควายเนี่ยค่ะ
อ๋อเกี่ยวกับหนัง ไม่ใช่หนังภาพยนตร์อ๋อครับแล้วยังไงแล้วมันถึงมาเลี้ยงควายนม
ค่ะค่ะ แล้วทีนี้พอเจ๊เขาคิดว่าตรงนี้ไม่มีคนทำนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะยากมากจะมีแต่ชาวบ้านธรรมดาทำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยมีคนเปิดฟาร์มควายอะไรอย่างเงี้ย เจ๊ก็เลยคิด ที่จะมาเลี้ยงควายเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ไฮไลท์เลยนะคุณผู้ชมครับในการทำธุรกิจก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณลันจวนเห็นว่านี่คือความต่าง
ค่ะนี่
ในพื้นที่ตลาดไม่มีใครทำครับ
ค่ะไม่มีใครทำ
นมควายส่วนใหญ่จะมีจากต่างประเทศอย่างเดียวนะฮะในไทยไม่ค่อยมีใครผลิต
ค่ะค่ะใช่ ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เลยลงมือทำฟาร์มนี้กี่ปีแล้วฮะ
ค่ะ ตอนนี้ปีที่9แล้วค่ะ
โหปีที่9แล้วโหเจ๋งเลยนะคุณผู้ชมครับนี่ก็เท่ากับว่านี่คือเป็นควายมูล่าทั้งหมดเลยดิ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะแต่ที่นี้เรามีอยู่2สายพันธุ์คือสายพันธุ์ควายไทยนี่เราเคยเลี้ยงมาจากที่โรงงาน40ตัวค่ะ
โอ้ ครับ
ตอนแรกที่เราคิดจะมาทำคือเราเลี้ยงควายที่โรงงานก่อนนะคะที่สมุทรปราการนะคะเราเริ่มต้นที่20ตัวแล้วก็มา40ตัวแล้วถึงย้ายมาที่นี่อะค่ะ
ครับ
แต่ว่ามูล่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราถึงมีมูล่าขึ้นมาค่ะ
อ๋อ มูล่านี่ดุไหม
ไม่ดุค่ะ มูล่านี่เป็นควายพันธุ์นมไม่ดุค่ะ
ไม่ดุเลยนะครับแต่ถ้าหมูเนี่ยดุครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ดุค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นควายนมทั้งหมดเลย
ค่ะใช่
โอ้ โหเขากลัวนะเขากลัวเรานะอ๋อเอาละเราก็ได้รู้จักแล้วนะคุณผู้ชมครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมอยู่ที่ตำบลหนองไม้แก่นหรือว่าอำเภอแปลงยาวนะฮะที่นี่ฮะเป็นมูล่าฟาร์มครับเป็นแบบนี้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของมูล่าฟาร์มเป็นอะไรอ่ะ
พระเอกของเราก็คือชีสนะคะตัวค่ะมอสซาเรลล่าชีสเนี่ยค่ะ
ชีสเลยฮะ โอ้โหเฮ้ยเอาไปกินกับสลัดนะคุณผู้ชมเอ้ยอร่อยมากมอสซาเรลล่าชีสกับ
ค่ะ
นม
นมค่ะนมสดอะค่ะ ค่ะนมพาสเจอร์ไลซ์
อ๋อแจ่มเลย นี่ฮะนี่ก็เป็นควายพันธุ์มูล่าหมอ อันนั้นวัวนะ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนคนกับควายไม่เหมือนกันมาร้องก็ไม่เหมือนกัน
ไปต่อดีกว่า
ค่ะ
แยกออกไหมครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าหน้าผมเหมือนมาก ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์ควายไทยทั้งหมด
ตัวนี้เป็นมูล่าเหมือนกันนะคะ
อ๋อเป็นมูล่าเหมือนกันนะฮะ
ค่ะแต่ตัวตะกี้นี่ก็คือพันธุ์ผสมอะค่ะมูล่ากับควายไทยค่ะแม่เป็นควายไทยแต่เราใช้น้ำเชื้อของมูล่านะคะ
ที่นี่ผสมเอง
ค่ะเราผสมเองค่ะ
เป็นผสมเทียมใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นผสมเทียมเป็นน้ำเชื้อของมังกรเลีย
ทีนี้พอผสมแล้วมันดีกว่าหรือด้อยกว่าหรือยังไง
อ๋อดีกว่าค่ะเพราะว่าควายไทยนี่ให้น้ำนมน้อยค่ะปริมาณน้ำนมของควายไทยจะน้อยเพราะว่าควายไทยนี่ใช้แรงงานนะคะแต่ว่ามูร่านี่คือควายนมมันต้องให้นมมันไม่ได้ใช้แรงงานนะคะมันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วเราก็เลยใช้น้ำเชื้อของมูร่ามาผสมกับควายไทยอะค่ะแล้วก็พอผสมเสร็จถ้าเรารีดนมเราก็จะได้น้ำนมเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ที่นี่นะฮะมีนี่มีอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่ไปละ โอ้โหเจ้าถิ่นอันนี้เจ้าถิ่นอ๋อนี่ก็เป็นมูล่าผสมควายไทยทั้งหมดปะหรือว่านี่มูล่าละ
ตัวนี้มูร่าทั้งหมดเลยค่ะเราจะดูจากลักษณะของเขานะคะ
มูล่าเป็นยังไง
มูร่าแท้ๆนะคะก็จะมีเขา กลมๆเขาโค้งๆงอๆค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นสีตัวสีดำๆอะค่ะถ้าเป็นลูกผสมก็จะเป็นออกจะไม่งอมากอะค่ะไม่โค้งมากก็จะเป็นแหลมๆนิดๆนะคะเป็นลูกผสมเทียมเป็นลูกพันธุ์ผสม
เขาโค้งเข้าหากลางศีรษะถือว่า อย่างนี้ก็ผสมเทียมสิ
ค่ะตัวนี้ก็เป็นลูกผสมอะค่ะ
อ๋อสังเกตจากเขานะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วตัวก็จะดำ
นี่ที่โชว์เลย ตรงไหนที่เป็นที่รีดนมพี่
ตรงนู้นนะคะเดินไปข้างหน้าก็จะมีโรงรีดนมค่ะ
เดี๋ยวเราไป โดม
ค่ะใช่
มีบอย
ค่ะ
มีตัวหนึ่งน่ารักครับชื่อน้ำท่วมทำไมมันชื่อน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วม
อันนี้คือโรงเลี้ยงควายเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะโรงเลี้ยงควาย
เป็นควายเด็กๆเป็นลูกๆเป็นลูกๆเนี่ย
ค่ะฝั่งนี้จะเป็นลูกฝั่งนี้จะเป็นควายรีดนมค่ะเราจะแยกเป็นแต่ละคอกแต่ละที่ให้ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับอาหารเราต้องทำเกี่ยวกับระบบการจัดการเรื่องอาหารด้วยเราจะมีอาหารข้นให้ด้วยอะค่ะเราจะมีอาหารเสริมให้เราต้องจัดการตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้เยอะ โหไม่ง่ายเลยนะ มาถึงไฮไลท์ครับตรงจุดนี้เราตั้งใจมามูล่าฟาร์มเพื่อมาดูนี้เลยตรงนี้คือการรีดนมใช่ไหม
ค่ะ รีดนมควายค่ะ
มันแตกต่างจากรีดนมวัวไหมฮะ
ไม่แตกต่างค่ะแต่ว่าควายนี่ก็คือเรา ใช้เครื่องรีดอะไรก็เหมือนกันกับวัวทุกอย่างขั้นตอนทำเหมือนกันทุกอย่างแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือวัวเต้านมจะอักเสบง่ายกว่าควายควายเต้านมไม่ค่อยอักเสบ แต่ถ้าเป็นแล้วก็หายยาก
ไปเข้าไปดูดีกว่าผมว่าอยากลองรีดแล้วครับ
ค่ะ
ปิ้นปิ้น สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ดูเต้าดิ จุกยาวมากเลยโดนเยอะ อ๋อแล้วนี่คือใช้เครื่องรีดตัวนี้มันเป็นสูญญากาศดึงเข้าใช่ป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตัวนี้ท่ออันนี้ก็คือสูญญากาศนะคะตัวนี้ก็คือเขาเรียกตรงนี้ก็คือหัวใจอันนี้คือ ตรงนี้จะทำให้ระบบการทำงานมันอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสูญญากาศตรงนี้ก็คือหัวที่รีดนมออกมานะคะเป็นสูญญากาศนี่แบ็คแคมอะค่ะ
เอาละเดี๋ยวให้เขารีดให้ดูหน่อยเชิญเลยครับ ขอสอดจ็อกเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะอันนี้มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเรากดเข้ามันก็จะดูดนมเข้าไป
ปึ๊บเสร็จปั๊บ
ต้องรอสักพักค่ะมันถึงจะออกมานะคะ
อ๋อมันก็จะปั๊มของมันเองเลยนะครับ
ค่ะ แต่ขั้นตอนการรีดนมก่อนที่เราจะมารีดตรงนี้ค่ะที่เราจะเห็นอยู่ตรงนี้เราก็ต้องล้างอาบน้ำมาก่อนนะคะ
โอ้ อ๋อ
อาบน้ำให้สะอาดแล้วก็มาเช็ดเต้านมเช็ดเต้านมเสร็จแล้วก็ถึงใส่เครื่องตัวนี้ได้
พี่ล้นผมถามพอเราได้นมนี้เราไปทำอะไรต่อ
เราก็เอาขึ้นไปข้างบนค่ะไปพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็พาสเจอร์ไรซ์เสร็จก็กรอกขวดนะคะแล้วก็ส่งขายแต่ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งทำชีสอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ลูกมันกิน
อ๋อเหรอไปดูกันไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปดูไหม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 ไปดู
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปดูดีกว่า ตรงนี้ส่วนนี้เราไว้ทำอะไรอ่ะพี่ล้น
ตัวนี้เป็นควายเล็กเอาไว้ป้อนนมอะค่ะตรงนี้จะ
ไว้ป้อนนมเหรอ
ค่ะวันนี้เป็นควายเล็กเป็นลูกควายนะคะที่มันเกิดที่นี่แล้วก็เรากำลังจะป้อนนมมันตอนนี้ยังไม่หย่านมอะค่ะต้องให้นมทุกวัน
ผมเห็นที่หูเขามีทะเบียน
ค่ะใช่ต้องมีทะเบียนทุกตัวเพราะที่นี่เราทำเกี่ยวกับวัคซีนแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอะไรเราจะได้สะดวกขึ้นนะคะจะได้ง่ายขึ้นค่ะจดหมดเราทำเป็นโปรแกรมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรเราทำโปรแกรม
อ๋อ ก็จดหมด ผมเห็นมีชื่อดาราเยอะเหมือนกันนะในเนี้ย
ค่ะมีทุกคนนะคะมีนักการเมืองก็มีค่ะขอโทษทีค่ะค่ะ
นักการเมือง ก็มี
ค่ะค่ะ
ผมเห็นนะมีโดม
ค่ะใช่
มีบอย
ค่ะ
มีตัวหนึ่งน่ารักครับชื่อน้ำท่วมทำไมมันชื่อน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วม ตอนที่เกิดน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมกรุงเทพอะค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลยมาตั้งเป็นชื่อทั้งหมด
ค่ะใช่
ไม่มีชื่อผมใช่ป่ะ
อันนี้
แสดงว่าดังไม่พอแต่เดี๋ยวต่อไปผมว่ามีแน่
มีค่ะมีตัวใหญ่อะค่ะใหญ่กว่านี้อะค่ะมีค่ะมี
ชื่ออ๋อ
ค่ะชื่อออฟค่ะ
ว้า นมอยู่ตรงหน้าเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหเห็นนมกันเต็มๆเลยอันนี้เราขั้นตอนนี้เราทำยังไงมันถึงได้เป็นนมควายเงี้ยครับ
จากที่เรารีดขึ้นมาตะกี้เราไปดูที่รีดนมมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะมาพาสเจอร์ไรซ์ค่ะพาสเจอร์ไรซ์พออยู่ที่อุณหภูมิแล้วก็70
ครับ
องศานะคะเราก็จะมาหล่อเย็นหล่อเย็นแล้วก็ใส่ขวดเนี่ยค่ะบรรจุขวดนี้แล้วก็แพ็คอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ขั้นตอนเยอะกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเล่าวันนี้ไม่หมดหรืออยากฟัง
นี่ค่ะ ค่ะ
แต่ผมว่าอย่าฟังแล้วเรามาลองชิมดีกว่า ลองดูนะนมควาย มันกินแล้วมันจะดียังไงพี่
นมควายนี่แคลเซียมสูงโปรตีนสูงอะค่ะ
แล้วไหนตัวชีสอ่ะ
ตัวชีสคือตัวนี้ค่ะมอสซาเรลล่าชีสคือตัวนี้ค่ะ
โอ้ยนี่
ตัวนี้คือพระเอกในฟาร์มของเราเลยอะค่ะค่ะใช่ค่ะ
จริงดิ ทำให้ดูหน่อยพี่เปิดดูได้ป่ะ
เปิดดูได้ค่ะเปิดดูได้
เปิดเลยเปิดเลยพี่ลุ้นเปิดเลย
อย่างเงี้ย
รสชาติมันเป็นยังไงพี่
รสชาติก็หอมมันอร่อยด้วยค่ะอร่อย
นายกขึ้นมาให้กล้องผมดูหน่อยฮะอ๋อจะเป็นก้อนงี้เลยนะฮะ
ค่ะเป็นก้อน
อะไรน้ำนี่คืออะไรอ่ะ
น้ำนี่คือน้ำเกลือที่เราแช่ตรงนี้ค่ะ
ชีสเก็บไว้ได้นานไหมฮะ
ให้เก็บไว้ได้20 วัน
อ่ะกินมันกินได้เลยพี่
ค่ะกินได้เลยค่ะ
ผมขออนุญาตลองนะฮะ อ๋อมันจะ
ดูจากนะดูจากตรงนี้ค่ะตรงนี้มันจะฉ่ำมากแล้วก็มันจะนิ่มตรงนี้ค่ะ
เนี่ย
ตัดตรงกลางเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วกินจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะกินทั้งหมดแหละค่ะแต่ว่าตรงนี้มันดูลักษณะของมันเราจะดูจากเนื้อของมันนะคะเนื้อมันจะสวยแล้วก็เนียนด้วยอะค่ะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นทำเป็นสลัดตรงนี้เราต้องทำให้สวยๆอะค่ะ
นี่นะฮะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะกินกับสลัดผักนะเดี๋ยวผมลองลองนะครับ
ค่ะใช่
ฮะ อยากรู้รสแล้วใช่ไหมฮะ พี่มีผักมีอะไรสักหน่อยไหมมีเบคอนเดี๋ยวผมเข้าครัวทำเลย
มีค่ะมี
เอาละ นี่ก็คือทั้งหมดของมูล่าฟาร์มนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาเพื่อมารู้จักกันว่าผลิตภัณฑ์จากควายเป็นยังไง มาเห็นว่าเอ้ยมันกินได้ไหมผมไม่ได้ได้อะไรกับเขานะฮะแต่ว่าวันนี้มาเพื่อเล่าให้ฟังว่ามูล่าฟาร์มเนี่ยมีนะอยู่ในประเทศไทยแล้วและอยู่ที่นี่ฉะเชิงเทราครับขอบคุณพี่ล้นมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ล้นมีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
มีลูกยัง
มีแล้วค่ะ
อดเลยนี่มีเป็นเหมือนปิดทองอยู่นิดๆ
เป็นทองใช้ทองอันนี้ทองคำแท้นะคะเนี่ย ของที่เนี่ยใช้ทองคำ
ขนมบ้านป้านงครับผมอยู่กับป้านงแล้วฮะสวัสดีครับ ป้านงอุ้ยป้านงยังดูไม่ค่อยอายุเยอะเท่าไหร่เลยนะครับ
ค่ะ
ป้านงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับอ้าวแล้ว
ลูก เป็นลูกสาว
อ๋อลูกสาวออกจ่ายแล้วทักผิดอีกแล้วออกทีวีป้าตุ่ม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับร้านนี้ฮะของเด่นเลยนะฮะ นี่
เริ่มต้องจากฝอยทองก่อน
ฝอยทองก่อนนะครับ
นุ่มเส้นละเอียด
เส้นเล็กเหมือนกินได้ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่หวานจัด
ป้าตุ่มครับร้านเราลูกค้าติดใจเพราะอะไร
อ๋อเพราะของของเราเนี่ยสะอาด อร่อย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่ฝอยทองที่พันเป็นคำๆอย่างเงี้ย มันเริ่มมาจากป้านงเป็นคนทำคนแรก
เอาแต่ของฝอยทองไม่ได้หน้าตาอย่างนี้เหรอฮะ
ถ้าฝอยทองแต่เดิมเนี่ยเป็นแพรเป็นแพรเป็นทำเป็นแพรพับไปพับมาแต่ป้านงเนี่ยนั่งเอ๊ะทำยังไงถึงจะทำให้มันกินได้สะดวกนะคะก็เลย
อ๋อไม่ได้เป็นแพยาวๆ
ผ่านใช้ทำอย่างเงี้ย
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยเป็นคำอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคำของฝอยทองแต่ตรงนี้คือคำว่ารักครับผม ถึงแล้ว เวลาผมไปเที่ยวอะฮะเวลาเดินทางเยอะๆก็จะเห็นขนมร้านป้านงเนี่ยแหละฮะไปตั้งอยู่ตามที่ต่างๆครับแต่เราก็ไม่เคยรู้เลยนะว่า เขาเป็นใครอร่อยที่ขนาดไหนอยู่ที่ไหนจนวันนี้ฮะ อร่อยมากฮะร้านป้านงเนี่ยบางนาตราดไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับนี่มานี่ทำตัวตามสบายนะคุณป้า นี่นะฮะยังมีขนมมงคลอีก
มีอีกหลายอย่าง
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เสน่ห์จันทร์
โอ้โหต้องกินเลยรายการเราวันจันทร์บ่าย 3:20 เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ เหนียวเหนียว
ข้างในมันเป็นอะไรอะครับ
แป้งข้าวเหนียวทำจากแป้งข้าวเหนียว
อันนี้แหละฮะ
อันนี้ทองเอก
นี่ทองเอก
เอก ฮะอันนี้เป็นขนมมงคลสุดยอด
นี่หาของมงคลเข้าตัวอย่างเดียวนะตรงทองเอกมันจะมีเป็นเหมือนปิดทองอยู่นิดๆ
แป้ง นะ เป็นทองใช้ทองอันนี้ทองคำแท้นะคะเนี่ย ของที่เนี่ยใช้ทองคำแท้
เป็นทอง 100%
เป็นแผ่นรอง
ถูกป่ะฮะ 100% ก็มันก็จะบางๆมันจะละลายไปนะ
ใช่ใช่ ที่ ใช่ค่ะ
เราเปิดปิดกี่โมงนะครับป้าตุ่ม
อ๋อที่นี่เปิด7 โมงเช้า7 โมงแล้วก็
7 โมงเช้า
ค่ะแล้วก็ปิดได้ทุ่มหนึ่ง
ปิดทุ่มหนึ่ง เปิด7 โมงเช้าปิดทุ่มหนึ่งทุกวัน
ทุกวันไม่หยุด
ทีนี้ของพวกนี้มันเก็บไว้ได้นานไหมฮะ
จริงของเราเก็บไม่ได้นานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นของที่ไม่มีกะทิเนี่ยเราใส่ตู้เย็นได้
ครับ
ที่มีกะทิอย่างเช่นเม็ดขนุนเนี่ยไม่ควรจะเก็บนานก็ทำวันต่อวัน
วันหนึ่งกำลังผลิตเราขนาดไหนครับเพราะขายทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ประมาณ20-30 คน
30 คนทำทุกวัน
อ่าฮะ
คิดดูอุ้ยคิดฟันปลอมหลุดคิดดูดิปริมาณจะขนาดไหนคุณผู้ชมครับอ้าวผมมาแนะนำครับว่าร้านนี้อร่อยมากขนมบ้านป้านงนะครับแนะนำครับเป็น ฝอยทองพวกตระกูลทองทั้งหมดเนี่ย
ทอง ใช่
แล้วก็ขนมชั้นน่ะ
ค่ะ
the best เลยคุณผู้ชมรสไหนก็ได้สีไหนก็ได้แนะนำวันนี้ขอบคุณป้าตุ่มเป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราผมมีความสุขนะครับผมอยู่ใน พื้นที่ที่ใกล้กรุงเทพมากผมไม่เคยได้มาเที่ยวในระยะใกล้ๆอย่างนี้นะครับเพราะอันนี้ผมทำให้ดูว่าการใช้ชีวิตวันเสาร์และวันอาทิตย์ คุณจะทำอะไรไปที่ไหนบ้าง เที่ยวครบ แล้วก็มีของฝากมีของกินอร่อยๆนี่แหละครับไฮไลท์ไทยแลนด์ครับว่างๆมาครับตามเส้นทางเราได้เลยครับพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์นะฮะเวลา 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้วันนี้ผมออสกิรติและแฟนใหม่นี่ <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปที่รักเราไปเข้าประตูวิวาห์กันดีกว่า
ค่ะ <laughs>